โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือน 3 มาแล้วค่ะนะคะบอกเลยนะคะ อะไรก็ต้อง 3จ้ะนะคะ แต่อันแรกบอกเลยค่ะ สินค้าทุกๆตัวของเรานะคะ ลูกค้าซื้อ 2 ชิ้นรับส่วนลดไปเลย 10%ค่ะ ต่อที่ 2 ถ้าครบ 1,000 นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ กระเป๋าเดินทางพับได้นะคะ สามารถรับไปเลยฟรีๆอีก 1 ใบนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ เดือน 3 ต่อที่ 3 กันไปเลยค่ะ กับการแลกซื้อสินค้าชิ้นที่ 3 นะคะ ในราคาเพียง 33 บาทนะคะ ชิ้นไหนที่ราคาถูกสุดคุณแลกซื้อไปเลยแค่ 33 บาท คิดดู จากราคานะคะหลายร้อยเหลือเพียง 33 บาท ไม่เอาได้ยังไงใช่ไหมคะ หรืออยากได้สินค้า best seller ของเราค่ะ ครีมทาผิวนะคะ ที่ช่วยลดรอยแผลเป็นนะคะ ให้ผิวขาวออร่าใสนะคะ เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ขอเจาะจงกับตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะส้มเชื่อว่าหลายคนนะคะ ต้องเคยเจอแบบนี้แน่นอนนะคะขาลายมาแต่เด็กนะคะ รอยแผลเป็นที่เกิดจากอุบัติเหตุที่เราไม่ตั้งใจนะคะ หรือแม้กระทั่งท่อไอเสียทำกับข้าวน้ำมันกระเด็นตัวนี้นะคะ เชื่อว่าคนที่ทำกับข้าวคุณแม่เองก็เป็นนะคะ หรือแม้กระทั่งลูกๆของเรานะคะ ที่โดนยุงกัดนะคะ หรือสัตว์น่ารักนำเราข่วนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ในราคาเพียงหลักร้อยที่เราไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าคอร์สเป็นหมื่นๆค่ะ เพียงแค่ทาครีมทาผิว Elegant Perfect Beauty Body Lotion ตัวนี้เนี่ยนะคะ ส่วนรีวิวเดี๋ยวส้มจะเอาลงด้านล่างให้ดูแล้วกันนะคะว่าเคสของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าหลายท่านเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ ในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ โดนยุงกัดนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นรอยดำแล้วใช่ไหมคะ เชื่อว่าตรงนี้มีหลายท่านเป็นนะคะ เปรียบเสมือนน้ำมันกระเด็นเหมือนกัน ถ้าหลาย ๆ จุดมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราขาลายค่ะ แต่นะคะตัวนี้ค่ะเมื่อคุณทาสม่ำเสมอนะคะ2 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ คุณจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่ารอยนั้นค่อย ๆ จางลงนะคะ โดยเฉพาะรอยที่ตื้น ๆ เนี่ยก็จะหายไปเลย หรือแม้กระทั่งในส่วนของผิวเองนะคะ จะสังเกตได้ถึงความเนียนใสขึ้นนะคะ และผิวก็จะขาวขึ้นใน1 step ที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะ โดยส่วนประกอบหลักๆที่เรานำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดบริสุทธิ์จากหัวหอมตัวนี้ก็ช่วยให้รอยดำค่อยๆจางลงหรือรอยนูนค่อยๆนิ่มลงนะคะ จนยุบเนียนไปนะคะ หรือแม้กระทั่งใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกนี่ช่วยลดอาการอักเสบของผิวนะคะ รวมถึงลดรอยดำเมื่อ2แรงนี้รวมกันไปนะคะ คุณขารอยแผลเป็นต่างๆจึงจางลงค่ะ แล้วใครที่เป็นสิวที่หลังนะคะ อันนี้กวนใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แหละใบบัวบกจะช่วยลดการอักเสบของสิวแล้วก็ช่วยลดรอยในตัวเดียวกันนะคะ สามารถใส่ชุดราตรีออกงานหรือชุดเปิดหลังเปรี้ยวๆนะคะ ได้เลยค่ะ และมารวมกับประสิทธิภาพของคอลลาเจนที่ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้กระชับใสอีกนะคะ เราจะไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์เราใช้คอลลาเจนในการบำรุงเลยนะคะ ผิวก็จะเนียนใสนะคะ ตามด้วยในเรื่องของผิวขาวใสด้วยอะไร ไม่ใช่แค่ whitening ค่ะเรามีกลูตาไทโอนนะคะที่ช่วยเกี่ยวกับผิวขาวใสซึ่งคนหลายคนอาจจะเคยชินกับส่วนที่กินแต่ตัวนี้ค่ะเราใช้ทาไปเลยนะคะและสุดท้ายค่ะในส่วนของการกันแดดเราก็มีกันแดดด้วยแล้วก็มีตัวกันแพ้ที่ใช้ได้แม้กระทั่งเด็กทารกว้าวแล้วตัวนี้นะคะเราได้ใช้กับลูกหลานเราจริงๆนะคะบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของรีวิวให้ดูนะคะซึ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะใช้ได้ทั้งครอบครัวตั้งแต่เด็กเล็กยันผู้ใหญ่นะคะรวมถึงมีในส่วนอัลฟาอาร์บูตินนะคะที่ช่วยลดกระตามผิวหนังได้ด้วย ใครที่มีกระนะคะไม่ว่าจะเป็นโดนแสงแดดมีกระหรือแม้กระทั่งอายุของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ทำให้มีกระนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะในตัวเดียวนะคะซึ่งเรามี2ไซส์ค่ะในส่วนของ150 ml นะคะตัวนี้ราคาปกติอยู่700บาทนะคะ70 ml นะคะราคาปกติอยู่390บาทแต่อย่าลืมถ้าซื้อ2เราลดอีก 10% นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามากนะคะแล้วถ้าครบพันนั่นหมายความว่าถ้าซื้อหลอดใหญ่2หลอดยังไงก็ถึงพันอยู่แล้วคุณจะได้กระเป๋าเดินทางพับได้ซึ่งขอสงวนสิทธิ์นะคะในส่วนของการเลือกสีแต่จะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆยิ่งช่วงนี้นะเขาไม่มีถุงให้เรานี่เลยเราก็หิ้วไปเลยค่ะเราพกติดตัวได้แล้วอย่างนี่ใหญ่มากใหญ่มากนะคะนี่ขนาดนี้นะคะสามารถใส่ของได้มากมายโดยเฉพาะแม่บ้านที่ช้อปปิ้งในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราซื้อของเยอะแล้วตัวนี้แถมให้ฟรีๆนะคะ ไซส์ใหญ่มากและไม่เท่านั้นค่ะถ้าซื้อชิ้นที่3ลดอีก 33% นะคะโปรโมชั่นนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะสนใจสินค้าตัวไหนเลือกมาได้เลยนะคะเรามีทั้งบำรุงหน้านะคะบำรุงผิวนะคะกันแดดค่ะทุกอย่างครบวงจรหรือแม้กระทั่งลิปสติก matte นะคะที่เป็น soft matte พร้อมบำรุงเราก็มีนะคะสินค้าของ Elegant อย่าลืมค่ะ Line แอดมีแอดด้วยนะ Elegant by Som ELEGANTBYSOM นะคะ Elegant by Som ค่ะนะคะจะทำให้คุณนะคะสามารถดูแลผิวหน้าผิวกายได้อย่างครบวงจรนะคะส่วนเรื่องของรอยแผลเป็นนะคะเรามาช่วยดูแลกันค่ะรอยแผลเป็นจางหายไปนะคะผิวขาวเนียนใสด้วย Elegant Perfect Beauty Body Lotion นะคะไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเสียเงินหลักหมื่นนะคะสินค้าแค่หลักร้อยผิวคุณก็จะขาวเนียนใสไร้รอยแล้วค่ะ